ครูผู้ใหญ่ได้เคยเล่าให้ฟังว่า ได้เคยคิดที่จะสร้าง ปทุมเจดีย์ใช่ไหมจ๊ะไปทางทรงสูง แต่พอถามกองทัพอากาศเขาบอกว่า มันเป็นช่วงที่เครื่องบินต้องลดระดับลง เพราะฉะนั้นถ้าสูงขนาด150 เมตรครับ ไปเขี่ยท้องเครื่องบินเลย จะทำให้เครื่องบินจักจี้ นี่นะ เพราะนั้นหาคนไม่นะ ที่จริงเนี่ยครูผู้ใหญ่ก็ไม่อยากจะบอกกันนะ ก็เลี่ยงไปสักหน่อยนึงนะ หลบข้างๆแต่ไม่ใช่หรอกเป็นเหตุอัศจรรย์ทำให้ มีการศึกษาค้นคว้าต่อไป ว่าเมื่อไปทางสูงไม่ได้ ก็ต้องลดระดับลงมา แต่เราลดระดับลงมาแล้วต้องมีที่มาที่ไป ที่ต้องสง่างามมีเหตุมีผล ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ ไปในทางที่ดีขึ้น ก็ได้ศึกษาเรียนรู้จากคำสอนของพระเดชคุณหลวงปู่ผ่านคุณยายอาจารย์นี่นะ เรื่อยไปเลยเนี่ย แล้วก็ได้รูปทรงอย่างเนี้ย โดยเอาเฉพาะ ส่วนยอดนะ ส่วนอื่นแล้วก็ ตัดออกไป เพราะว่าทำไม่ไหว นี่นะจะ มันก็จะ เกินความจำเป็นไป เอาส่วนเนี้ย เป็นส่วนที่สำคัญมาตั้งไว้ แล้วก็ ส่วนนี้มีองค์พระทั้งภายนอกภายในนะ อย่างที่เรากำลังทำนี่แหละ แต่ว่า ของเดิมเป็นของละเอียด พอทำของหยาบเราจะทำให้ ลอยๆอย่างนั้นเนี่ย คงไม่ได้ หรือองค์พระซ้อนๆกันเนี่ยเนาะ ก็ยาก ทำไม่ได้ หรือ เบียดเสียดแต่ไม่อึดอัดเนี่ยก็ไม่ได้อีก เพราะนั้นก็ต้องตัดทอนองค์พระลงไปเยอะมากเลย เลยเหลือแค่ล้านองค์ ของเดิมมันนับ พระองค์ไม่ถ้วนเลย เนี่ยจะ ไม่ถ้วนไม่ถ้วนไม่ถ้วนเลย เนี่ย ต้องตัดทอน เราจะเห็นว่าเมื่อเราตัด โครงสร้างเห็นข้างในเนี่ยนะ จะเห็นพระบรมพุทธเจ้า องค์ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่กว่าองค์ อื่นๆ เนี่ยเนาะ แล้วเจตนาที่จะทำอย่างนี้หรือจินตนาการเอา ที่จะทำอย่างนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนี่นะ <laughs> ว่ามันเป็นอย่างไรนี่เนาะ เนี่ยจะเต็มแต่เราตัดทอนออกมาเยอะเลย จะเหลือแค่ล้านองค์เพราะฉะนั้นนี่นะ ถ้าใครได้เป็นหนึ่งในล้านนี่นะถือมีบุญมากเลย แล้วคุณเป็นหนึ่งในล้านหรือยังล่ะ
แพรวพราววาวดวงแก้วมณี หลากสีมีมากมายใครก็ นิยม มนุษย์เทวา ทุกชั้นต่างก็ชื่นชม เหมาะสม คู่กายงามสวยดี เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี